ออกประกาศออกคำสั่งต่างๆเนี่ยต้องอาศัยอ้างอิงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ตราบใดที่เรายังคุมคนให้อยู่กับที่อย่างเดียวไม่ได้เนี่ยนะครับเราก็คุยไม่ได้หรอกครับว่ามันมันจบแล้วมันเสร็จแล้ว เพราะเราก็ไม่รู้ว่าในแต่ละวัน มีคนที่มีเชื้อหรือมีคนที่ไปสัมผัสกับคนมีเชื้อเนี่ย เข้าออกบ้านเราอย่างไรนะครับถึงแม้เราจะมีมาตรการ
กักตัวในนนทเล่นะครับเบี้ยเลี้ยงสำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ค่าตรวจนะครับหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับทั้งทั้งสิ้นในเชิงรุกนะครับอันนี้เป็นการค้นหาเชิงรุกเพิ่มเติมในชุมชนนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย รายนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมของข้อสั่งการจากครั้งที่แล้วครับ ขออนุญาต
มันก็จะลำบากนะครับก็ฝากตรงนี้ครับ พี่มีอะไรจะฝากพวกผมไหม ไม่มีเนาะอืมก็ทำแบบพี่แบบน้องนะครับพี่ชายาก็อยู่พิจิตรมานานท่านพอใหญ่ก็ถือว่าเอาที่นี่นั่นแหละนะครับนะ ก็ไม่น่าจะคุยกันลำบากนะ อย่างหนึ่งในพิจิตรเราเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เองก็เรียกได้ว่าก็เริ่มขยับขึ้นบ้างแล้ว มีคนที่ติดเราก็ไม่อยากให้เพิ่มมากกว่านี้นะครับ ก็
รุ่นสีส้ม ไม่มีปัญหาเอกผู้สำคัญ
อืม ติดเลยนะครับแล้วก็คือเราก็ต้องช่วยกัน รวมถึงก็ต้องอะไรแอลกอฮอล์กับแมสด้วยนะครับนะ ล้างมือบ่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะ วันนี้ที่มาก็ไม่มา จับผิดฝากอันนี้คือว่าถึงแม้บ่อนเราจะไม่ได้เปิด แต่ก็ขออยากให้เขาเนี่ยมาชุมนุมอาจจะแบบแมสได้ได้ ครับครับ
ยากครับ
ครับครับ หลังเปิดเลยครับ
ตกหลัง
มีแมสไหมมีแมสมีแมสไหมครับ มีแมสเนาะ ครับ
มันส่งให้หน่อย
ไปไหนพี่ ไปที่อ่าเขาก็จะได้แจกไหม เขาก็จะได้
อันนี้คืออะไรครับ
อ่ามือหมุนอ่ะ แจกแมสนะครับนะ ครับครับ ครับ เก่าทิ้งแล้วเนาะครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ